วัดดอนสักเป็นวัดเก่าแก่และเป็นวัดแรกของอำเภอดอนสัก และอำเภอดอนสักก็เป็นเมืองท่าที่จะเดินทางไปยังหมู่เกาะต่างๆในเขตอ่าวไทย ท่านพระครูไพโรจน์ธรรมรุจิ เจ้าอาวาสวัดดอนสัก คณะกรรมการวัด และผู้ใหญ่กำนันในเขตพื้นที่ได้สร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ขนาดหน้าตัก สามสิบ เมตร สูง สี่สิบห้า เมตร และองค์โพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม ขนาดความสูง ยี่สิบ เมตร เพื่อนักท่องเที่ยวและผู้ที่เคารพศรัทธาได้แวะเที่ยวชมนมัสการองค์หลวงปู่ทวด และพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนเดินทาง ตอนนี้กำลังดำเนินการใกล้แล้วเสร็จ แต่ทางวัดยังขาดปัจจัยในการดำเนินการประมาณ เจ็ด ล้านบาท เพื่อดำเนินการให้แล้วเสร็จ จึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสร้างองค์หลวงปู่ทวด และพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมไว้ในบวรพระพุทธศาสนา เป็นถาวรวัตถุสู่ชนรุ่นหลัง ทำบุญเป็นทานบารมีแก่ตน ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโดยตรงกับวัด บัญชีสร้างหลวงปู่ทวดวัดดอนสัก เลขที่บัญชี แปด สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ สาขาดอนสัก บัญชีสร้างพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม เลขที่บัญชี แปด สาม สี่ ศูนย์ สอง เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า สาขาดอนสัก หรือติดต่อพระครูไพโรจน์ธรรมรุจิ เจ้าอาวาสวัดดอนสัก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม ห้า สาม สอง ศูนย์ เก้า ร่วมบุญสร้างทานบารมี เพื่อเป็นถาวรวัตถุไว้ในพระพุทธศาสนา